สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วมื้อนี้กับ Patinya Channel นะพี่น้องเนาะมื้อนี้ข่อยสิพามาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนพี่น้อง ข่อยได้รับมอบหมายจากหัวหน้างานว่าให้เฮ็ดน้ำยาขนมจีนไปให้หมู่กินพี่น้องประมาณ40คน ให้เงินข่อยมาก้อนหนึ่งบ่หลายดอกพี่น้อง เฮ็ดก็บ่ได้ค่าเหียค่าแฮงหยังดอกเฮ็ดให้หมู่กินซื่อๆพี่น้องเอ้ยนี่ น้ำยาขนมจีนนี่พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิถ่ายตอนข่อยสิถ่ายข่อยปั่นเครื่องไว้เบิดแล้ว ข่อยปั่นเครื่องไว้เบิดแล้วเดี๋ยว ข่อยสิบอกว่าในน้ำยาขนมจีนมี ส่วนผสมอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะหม้อบักใหญ่เลย มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามีส่วนผสมอีหยังแน่ มา พี่น้อง อันดับแรกข่อยสิพามาปั่นเครื่องกันนะพี่น้องอันนี้กระชายนี่ปั่น2รอบแล้ว กระชายหลายเติบเด้อพี่น้อง2กิโลพุ่นละกระชาย นี่ ปั่นเครื่อง บ่เห็นหัวเด้อพี่น้อง บ่เห็นหัวข่อยเด้อเพราะว่าข่อย มันสิเหลียวบ่เห็น มันเหลียวบ่เห็นทั้งเบิดนะกล้องข่อยตั้งบ่เป็นพี่น้องนี่ กระชายก็ใส่น้ำลงไปนะพี่น้องนะ น้ำกรองเด้อพี่น้องบ่แม่นน้ำประปาเด้อน้ำกรองนี่เครื่องกรองน้ำข่อยก็เตรียมไว้แล้ว นี่ปั่นกระชายพี่น้อง ปั่นกระชาย ปั่นให้ละเอียดเลยพี่น้องเอ้ย หม้อใหญ่เด้อพี่น้องหม้อเบอร์36อันนี้หม้อเบอร์36ซ้ำแม่ค้าเฮ็ดขายพุ่นละ แล้วก็มาใส่หอมแดงนะพี่น้องหอมแดงก็น่าจะครึ่งกิโล กระชายข่อยใส่2กิโลเลยพี่น้องมันจังหอมน้ำยากะทิ หอมแดงนี่พี่น้อง ใส่หอมแดงกัน หอมแดงก็ใส่ลงไป พี่น้อง เดี๋ยว ขอเปิดเอาน้ำอีกก่อน น่าสิบ่พอ ปั่นให้ละเอียดเลยพี่น้อง บดย่ำๆ หอมแดงพี่น้องนี่ใส่ลงไปเลย ต่อไป พี่น้อง ข่าตะไคร้ ปั่นให้ละเอียดเลยเด้อเฮ็ดน้ำยากะทิพี่น้องกินได้เบิดเลย ข่าตะไคร้ น้ำครับ นี่พี่น้อง ข่าตะไคร้ ปั่นให้ละเอียดเลย พี่น้องละเอียดยิบเลย แล้วก็มีปลาทูแล้วก็พริกแกงพี่น้องส่วนผสมมันมีซ้ำนี่เนาะน้ำยาขนมจีนแล้วก็กะทิ อันนี้ปลาทูใส่ปลาทูก่อนพี่น้องเครื่องหน้าสีเครื่องกิโลปลาทู ใส่ลงไปเลย ปลาทูครึ่งกิโลแกะเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนาะ ใส่น้ำลงไป ปลาทูครึ่งกิโล ปลาทูเห็ดซ้ำนี่กันละเอียดแล้วพี่น้องมันละเอียดง่าย นี่ ปลาทูครึ่งกิโลแล้วก็พริกแกงอีกครึ่งกิโลพี่น้อง พริกแกงครึ่งกิโลเนาะละเอียด พริกแกงน้ำยาขนมจีนแบบละเอียดสั่งเพื่อนมาจังซี่เด้อเวลาไปซื้อ แบบละเอียดครึ่งกิโล นี่พี่น้อง นี่ ใส่น้ำหลายๆมันหนืดอันนี้มันสิหนืดเนี่ย เนี่ยพี่น้อง พริกแกงครึ่งกิโล มันจะหนืดหน่อย เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง ปั่นเครื่องเรียบร้อยแล้ว ที่นี่เฮาก็มาปรุงกันเนาะ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เอา เฮามาเริ่มวิธีปรุงกันเลยบัดนี้ เดี๋ยวค่อยคนกัน ข้อยสิพามาปรุงเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงแล้วก็จั่งตั้งเตาเนาะพี่น้อง นี่เด้อ ปรุงก็สิใส่ผงชูรสนะพี่น้อง หลายเติบเด้อ หม้อใหญ่นี่ ผงชูรส หม้อใหญ่ใส่หลายเติบนะพี่น้องเนาะ นี่ ผงชูรส แล้วก็ใส่เกลือ พี่น้อง ที่จริงข้อยว่าสิแบ่งใส่รสดีใส่เกลือน้อยหนึ่ง หลายเติบพี่น้อง แล้วก็ใส่รสดีนำเนาะ อย่างละเคิ่ง เพราะว่ามันหม้อใหญ่นี่มันสิเค็มพี่น้อง เอาใส่ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะเค็ม รสดีจั่งมาใส่ทีหลังพี่น้อง แล้วก็ใส่กะทิไปเลยพี่น้อง กะทิซื้อมา 2 กิโล ใส่กะทิไปเลย เดี๋ยวเขย่าก่อน กะทิโลละ 70 พี่น้อง ข้อยถามกะทิสด กะทิสดโลละ 100 ข้อยเลยบ่ซื้อ มันแพงโพด ก็เลยเอากะทิกล่องเอา แซ่บคือกันพี่น้อง เอา กะทิ 2 กิโลพี่น้อง มา นี่ กะทิ 2 กิโล เดี๋ยวสิแบ่งไว้ใส่ตอนที่สุดท้ายอีกจักหน้อยหนึ่งพี่น้อง ให้มันแตกมัน อันนี้ต้มให้มันแตกมันเนาะ แบ่งไว้ใส่ตอนท้ายอีกหน้อยหนึ่ง โอ้โอ้ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เนาะ แล้วก็น้ำตาล ลืมน้ำตาล ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเด้อพี่น้อง บ่ใส่หลาย ข้อยบ่มัก ใส่น้ำตาลตัดรสชาติน้อยนึง บ่ต้องใส่หลาย ส่ำนี้พอ บางคนเพิ่นสิใส่หลายมันหวานโพด ข้อยว่า ส่ำนี้พอ มา เฮามาตั้งเตากันพี่น้อง บัดนี้นี่ ข้อยสิพาตั้งเตาเด้อบัดนี้เด้อ เอา ขออนุญาตเตรียมตัวตั้งเตาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง มันเริ่มเดือดแล้วเด้ นี่เห็นบ่ พี่น้อง ข้อยสิมาพามาปรุงต่อนะพี่น้องเนาะ ปรุงต่ออีกหน่อยนึง ซิมก่อน แต่ว่าเดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อ ว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง น้ำยา ซิมเบิ่งก่อน มันสิออกจางหน่อยนึงพี่น้อง ข้อยย้านมันเค็ม เดี๋ยวข้อยจั่งสิใส่ ข้อยสิใส่เครื่องปรุงเพิ่มอยู่ เพราะว่าเฮาสิเอาน้ำปลากับพริกป่นไปให้หมู่ปรุงเพิ่มเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจืดไว้ก่อน เพราะว่ามันสิเสีย ย้านมันนั่นเค็มพี่น้อง เอา ก็สิพาใส่ลูกชิ้นนะพี่น้องเด้อ ลูกชิ้นปลาเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ ใส่ลูกชิ้นปลาให้มันสุกก่อน ลูกชิ้นปลา 1 กิโลพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นให้มันเดือดสุกบุบๆเลยพี่น้องเอ้ย 1 กิโล เอา บัดทีนี้รอให้ลูกชิ้นสุกเนาะพี่น้องเนาะ รอให้ลูกชิ้นสุก เอา แล้วก็เฮาก็ใส่ผัก แล้วก็เสร็จ เดี๋ยวรอให้ลูกชิ้นสุกแป๊บหนึ่ง พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ข้อยเหลือกะทิไว้หัวมันหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ข้อยสิใส่ลงไปสุดท้ายเนาะ ใส่หัวกะทิหน่อยหนึ่งพี่น้อง นี่ ขั้นตอนสิเสร็จแล้วเด้บัดทีนี้ นี่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง ลูกชิ้นฟูองลงเองเลงเต็มหม้อเลยพี่น้อง หม้อใหญ่เนาะ แล้วก็สิใส่นมคาร์เนชั่นพี่น้อง กระป๋องละ 20 พี่น้อง ใส่นมคาร์เนชั่นลงไปเนาะ นมคาร์เนชั่นอีกกระป๋องหนึ่งเลยพี่น้องใส่ให้มันนัวๆไปเลย น้ำยานะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ นมคาร์เนชั่น เรียบร้อยขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้อง นี่เห็นบ่แล้วก็สั่งสีสันหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ มะพริกลูกโดด เป็นอันเสร็จเด้พี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เอาบัดนี้ ขอสิพาไปเตรียมผักอีกหน่อยนึงแล้วก็คือ พร้อมส่งพี่น้องเคอรี่พร้อมส่ง <laughs> เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เอาขอซิมเบิ่งอีกจักหน่อยก่อน กันพลาดกันพลาดเนาะ เดี๋ยวมันสิเสียชื่อ Patinya พาเพลินกันพลาดซิมอีกจักหน่อยก่อนแต่ว่าโอเคแล้วพี่น้องกินได้โอเคมากเลยแหละ เลิศที่สุดพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้ เดี๋ยวข่อยสิพาไปเตรียมผักเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องขั่วผัก กะหล่ำถาดหนึ่ง ผักอีตูพี่น้องนี่เห็นบ่ หมักทั่วหมักทั่ว2 โลแล้วก็แตงกวาพี่น้อง ขนมจีนอีก15 กิโลพี่น้องนี่อันนี้พร้อมส่งเด้อพี่น้องนี่เฮ็ดให้หมู่กินนี่เนาะ แล้วก็น้ำยาหม้อใหญ่ นี่พี่น้องอายทวนๆเลย เตรียมโตแพ็ค ใส่ถุงพี่น้องแล้วก็เอาไปส่งเนาะพี่น้องคนขับรถก็มารับพอดี <laughs> ข่อยเฮ็ดวันได้แล้วอยู่คนขับรถมารับพอดีนะพี่น้องเนาะ นี่ละขนมจีนชุดใหญ่พี่น้องเนาะ เอาไปส่งหมู่ พอได้กินนำกัน คลิปนี้ข่อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วก็สิขอโตแพ็คของเนาะ จังใดก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Patinya พาเพลินนะเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ผู้ใดอยากกินก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ แชทมาในคอมเมนต์เด้อผู้ใดอยากกินข่อยจัดให้ชุดหนึ่งเอาพันสองพันแล้วแต่ <laughs> สะดวกได้เบิดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย